สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม Channel Easy Computer Skill นะครับ Channel ที่จะแนะนำแล้วก็แก้ปัญหาการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับเบื้องต้นเนาะว่าใช้งานแล้วเกิดปัญหาแบบนี้จะแก้ไขอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ความคิดเห็นไว้ได้เลยนะครับทาง Easy Computer Skill ก็จะมาแนะนำการแก้ปัญหาให้นะครับวันนี้ดำดำเนินการโดยนำเสนอโดย North Pramots นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูนะครับว่าวันนี้ แก้ปัญหาอะไรนะครับวันนี้ผมนะครับก็จะมาช่วยคุณแก้ปัญหาในเรื่องคือ คุณดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดบิตนะครับคุณเป็นชาวบิตหรือว่าเป็น คนที่ชอบโหลดบิตนะครับแล้วเกิดปัญหาที่ว่าโหลดไม่ขึ้นนะครับเราโหลดไฟล์ torrent มาแล้วแล้วเปิดในโปรแกรมมันเกิดโหลดไม่ขึ้นนะครับโหลดไม่ขึ้นทำยังไงก็โหลดไม่ขึ้นนะครับ อ่าอินเทอร์เน็ตก็แรงอินเทอร์เน็ตก็แรงร้อยเมก หรือว่ามากกว่านั้นนะครับก็โหลดไม่ขึ้นเลยนะครับหรือว่าขึ้นแต่ขึ้นน้อยมากๆนะครับปกติโหลดประมาณหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงหรือว่าครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วหรือสองชั่วโมงก็เสร็จแล้วแต่นี่ห้าชั่วโมงแล้วยังโหลดไม่เสร็จเลยหรือทั้งวันยังโหลดไม่เสร็จเลยนะครับโหลดไม่ขยับเลยนะครับเรามาดูวิธีการแก้ปัญหากันนะครับโอเคครับผมจะเปิดโปรแกรมเจ้า uTorrent ขึ้นมานะครับผมผมใช้โปรแกรม uTorrent เป็นการแนะนำนะครับสำหรับโปรแกรมอื่นๆก็จะทำงานเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ นะครับเราทีนี้เราก็มาดูครับว่าไฟล์ torrent ไหนที่เราโหลดไม่ขึ้นนะครับอันนี้ผมสมมุติให้นะครับที่ขึ้นเป็นขีดแดงนะครับเพราะว่าผมสมมุติไว้ให้นะครับว่าจะแก้ปัญหายังไงนะครับ นะครับเราก็ไปดูนะครับว่าเจ้า ไฟล์ torrent ที่มีปัญหาดาวน์โหลดไม่ขึ้นเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับให้เรานะครับเอาเมาส์นะครับไปคลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ไฟล์ torrent นั้นนะครับให้ขึ้นอ่า select อ่าให้ขึ้นนะครับให้ขึ้นแบบ แถบแบบนี้นะครับแถบสีแบบนี้นะครับจากนั้นคลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับเลือกคำว่าคุณสมบัตินะครับหรือถ้าเกิดว่าของใครเป็นภาษาอังกฤษนะครับให้เลือกมาแถวสุดท้ายเลยนะครับเมื่อเลือกมาแถวสุดท้ายนะครับคุณก็จะได้ pop up ที่ขึ้นว่าคุณสมบัติส่งต่อแฟ้มส่งต่อนะครับหรือว่า เป็นชื่อภาษาอังกฤษของแต่ละโปรแกรมนะครับที่ใช้ในในการดาวน์โหลดบิตนะครับสิ่งที่เราต้องแก้ไขก็คือ ตัวนี้นะครับเป็น เอช ที ที พี เอส อยู่นะครับตัวนี้นะครับเราจะต้องแก้ไขโดยการเพิ่มนะครับเพิ่มหนึ่งแถวโดยการ copy นะครับ copy หรือว่าคัดลอกนะครับทั้งแถวเลยนะครับจากนั้น เดี๋ยวผมคัดลอกก่อนนะครับ copy นะครับ copy จากนั้นเว้นบรรทัดหนึ่งบรรทัดแล้วก็ทำการวางนะครับทำการวาง paste นะครับโอเคทำการวางหนึ่งอีกอีกแถวหนึ่งนะครับจากนั้นก็เลื่อนเมาส์นะครับไปคลิกตรงข้างหลัง S นะครับแล้วก็ลบตัว S ออกนะจะเพิ่มเป็นหนึ่งบรรทัดแต่ว่าลบตัว S ออกตัวนี้ก็จะเป็น เอช ที ที พี อย่างเดียวนะครับจะไม่จะไม่มีตัว S ตามหลังนะครับ นะครับทำไมต้องใส่เพิ่มนะครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตบางค่ายนะครับเขาไม่ support ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ระบบการสื่อสารโดยผ่าน ระบบ เอช ที ที พี เอส นะครับตัวนี้นะครับสองระบบนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับสองระบบนี้แตกต่างกันที่ว่าเจ้า เอช ที ที พี เอส เนี่ยนะครับ เป็น Hypertext Transfer Protocol Secure นะครับก็คือว่าเจ้าตัวนี้มีความป้องกันนะครับเดี๋ยวผมคุมดำให้ดูนะครับเจ้าตัวนี้มีความป้องกันระดับสูงนะครับมีความป้องกันการสื่อสารระหว่างผู้ใช้นะครับกับ กับผู้ให้บริการเว็บไซต์นั้นๆนะครับมีการสื่อสารโดยรักษาความลับของผู้ใช้เอาไว้นะครับเจ้า เจ้าคนที่จะมาคอยดักข้อมูลก็จะดักไม่ได้ดักได้ยากหรือว่าดักไม่ได้เลยนะครับตัวนี้จะมีความปลอดภัยสูงมากนะครับอันนี้เวลาการสื่อสารกับทางเว็บนะครับผู้ใช้บริการกับ ผู้ให้บริการนะครับก็คือเว็บไซต์กับเรานั่นเองนะครับพอใช้การแลกเปลี่ยนข้อมูลถ่ายโอนแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก็จะเป็นความลับก็จะไม่เกิดการรั่วไหลโดยสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็จะเสถียรภาพสุดแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นมาตรฐานแล้วครับเว็บไซต์ไหนที่ใช้เป็น เอช ที ที พี เอส นะครับก็เป็นมาตรฐานแล้วตอนนี้นะครับนะครับสำหรับเว็บไซต์ไหนที่ยังเป็น เอช ที ที พี นะครับก็ยังเป็นรูปแบบเก่านะครับรูปแบบนี้เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับตั้งแต่แรกๆเลยที่มีการใช้งานเบราว์เซอร์หรือว่าใช้งานอินเทอร์เน็ตกันนะครับตัวนี้จะเป็น Hypertext นะครับ Hypertext Transfer นะครับ Transfer Protocol นะครับตัวนี้จะเป็น ตัวธรรมดานะครับก็คือมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่มากนะครับไม่มาก เวลาเราส่งถ่ายข้อมูลระหว่างผู้ใช้นะครับกับผู้รับนะครับเดี๋ยวผมคุมดำก่อนนะครับผมพูดถึงตัวนี้นะ ระหว่างผู้ใช้นะครับกับผู้รับผู้ใช้ใช้งานเวลาเกิดการถ่ายโอนข้อมูลกันนะครับถ่ายโอนข้อมูลกัน ความปลอดภัยมันก็จะไม่มีครับความปลอดภัยมีแค่ระดับในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับคือถ้าเกิดว่าเจ้าเจ้าคนที่เป็นคนพวกแฮกเกอร์หรือว่าพวกโปรแกรมต่างๆสามารถมาดักนะครับมาดักข้อมูลคุณได้นะครับในการในการส่งถ่ายข้อมูลของคุณนะครับมาดักข้อมูลได้ว่า คุณใช้ข้อมูลอะไรนะครับใช้ข้อมูลอะไรอยู่นะครับเว็บไซต์นี้เว็บไซต์นี้ที่ใช้ เอช ที ที พี นะครับก็จะไม่ค่อยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะปลอดภัยในแค่ระดับหนึ่งแต่ไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะสู้ เอช ที ที พี เอส ไม่ได้นะครับตัวนี้จะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนี้ก็เสี่ยงในการที่จะโดนลักลอบเอาข้อมูลกันไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหานะครับคุณมีปัญหาในการ ในการดาวน์โหลดนะครับให้คุณเพิ่มไปหนึ่งแถวนะครับ เพิ่มไปแล้วไม่เกิดอันตรายหรออธิบายมาตั้งแต่ต้นแล้วว่า เอช ที ที พี เอส ตัวเนี้ยมันมันไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับมันไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยความที่มัน ถ่ายโอนนะครับ ถ่ายโอน ถ่ายโอนเป็นมาตรฐานตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ แล้วก็ค่ายอินเทอร์เน็ตทุกค่ายนะครับ ทุกค่ายเลยนะครับ ไม่ว่าจะค่ายไหนนะครับ จะ support ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะ support หรือว่าสนับสนุนเจ้า เอช ที ที พี เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเจ้า เอช ที ที พี เอส นะครับ บางค่ายก็อาจจะไม่สนับสนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สนับสนุนแหละ แต่ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ซึ่งบางเว็บไซต์เราอาจจะเข้าไปแล้วเข้าไม่ได้นะครับ หรือว่าเกิดปัญหาในการสื่อสารไม่ได้เมื่อใช้ เอช ที ที พี เอส นะครับ แล้วเราลบไป S ไปกลับใช้งานได้นะครับ อันนี้คือว่าเขาไม่ support หรือว่า support แค่บางเว็บนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการแก้ปัญหานะครับ แล้วใช้แล้วไม่เกิดอันตรายเหรออ่าไม่เกิดอันตรายนะครับ ในการส่งอ่าในการดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ ในการดาวน์โหลดข้อมูลจะไม่อันตราย เจ้า keyword อ่าเจ้า passkey ข้างหลังเนี่ยนะครับ เจ้า passkey ข้างหลังเนี่ย ก็จะการส่งถ่ายข้อมูล แต่ว่าเจ้า passkey ข้างหลังก็จะไม่ส่ง passkey ไป เมื่อเวลามีคนมาดักเอาข้อมูลคุณนะครับ เขาก็ดักไปไม่ได้นะครับ เพราะ passkey ที่ส่งไปมันคือเลขอ่าเลข logic นะครับ เป็นเลข logic คือ ศูนย์ หนึ่ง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  อะไรแบบนี้นะครับ เขาก็เขาก็จะดักข้อมูลไปไม่ได้นะครับ นอกจากว่าคุณไปให้รหัสเขานะครับ เขาหรือว่าคุณเคยเปิดเผย passkey ให้คนอื่นรู้นะครับ เขาก็สามารถเอาเอาไปใช้ได้ passkey บางคนไม่ไม่ไม่รู้ว่า passkey มีความสำคัญยังไงนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายไปในคลิปนี้เลยนะครับ passkey มีความสำคัญในการดาวน์โหลดก็คือว่า เวลาคุณนะครับ เวลาคุณไปดาวน์โหลดอะไรครับ คุณต้องใช้ passkey นี้นะครับ ในการติดต่อสื่อสารกับผู้ให้บริการเว็บไซต์นั้นๆนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนรหัสความลับรหัสประจำตัวของเรานั่นเองนะครับ เหมือนรหัสบัตรประชาชนของเราเลยนะครับ เหมือนกันเลย เหมือนตัวเลขบัตรประชาชนของเราเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณคุณไปเปิดเผยให้คนอื่นรู้นะครับ อันเนี้ยอันนี้ของผมเปิดเผยได้เพราะผมสมมุติขึ้นมานะครับ จะเห็นเป็นแถบสีแดงๆนะครับ ผมสามารถเปิดเผยได้ เพราะผมสมมุติขึ้นมานะครับ โดยที่ไม่ตรงกับอะไรของผมเลยนะครับ ผมสมมุติขึ้นมานะครับ ถ้า passkey ตรงนี้ถูกเปิดเผยนะครับ เวลาเวลาคนอื่นนะครับ คนอื่นเขารู้ passkey คุณนะครับ เขาเขาเอา passkey ของคุณไปใช้งานนะครับ ก็คือโดยการที่เขานะครับไปทำการโหลดโหลดไฟล์ torrent นะครับ จากเว็บไซต์นั้นมานะครับ ดาวน์โหลดมานะครับ เว็บไซต์ที่คุณใช้งานเอ่อเว็บเว็บไซต์ที่คุณเป็นสมาชิกนั่นเองนะครับ ดาวน์โหลดมานะครับ แล้วเขาก็จากนั้นเขาก็มาเปลี่ยน passkey โดยที่เขาไปกดตรงนี้แล้วก็กดตรงคุณสมบัติปุ๊บตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็มาแก้ passkey ข้างหลังนะครับ แก้ passkey ข้างหลังนะครับ ให้เป็น passkey ของคุณนะครับ ให้เป็น passkey ของคุณ เมื่อเขาดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ที่ต้องเสีย ratio เขาก็จะไม่ต้องเสีย กลายเป็นว่าคุณนั่นแหละต้องเสีย ratio นะครับ ทั้งๆที่คุณไม่ใช่คนโหลด แต่คุณก็ต้องเสียค่า ratio ไปนะครับ แล้วเขาก็ไม่เสียอะไรเลย เขาก็ได้ไฟล์ไปนะครับ ก็คือเป็นการเอา เลขประจำตัวของคุณมาใช้นะครับ โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับ หรือว่าไปดาวน์โหลดไฟล์ที่ต้องเสียค่าอัปโหลด ต้องเสียอะไรแบบนี้นะครับ เขาก็จะเอา ถ้า passkey ของคุณมาใช้แทนได้ โดยที่บัญชีเขาก็ยังปลอดภัยอยู่ แต่บัญชีที่เดือดร้อนจริงๆ คือบัญชีของคุณนั่นเองนะครับ passkey จึงมีความสำคัญมากๆนะครับ ฉะนั้นผู้ใช้นะครับ ผู้ใช้บางคนใช้แล้วไม่รู้ไปเปิดเผย passkey นะครับ หรือว่าไปเปิดเผยให้คนอื่นรู้นะครับ มันก็อันตรายนะครับ อันตรายค่อนข้างมากนะครับสำหรับ passkey เนี่ยครับ เวลาคุณอัพไฟล์ขึ้นไปข้างบนนะครับ คุณไม่ต้องกลัวครับ ต่อให้คุณใส่ passkey ของคุณนะครับ ต่อให้คุณใส่ passkey ของคุณเมื่อคนอื่นดาวน์โหลดไป passkey ตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนไป มันจะเปลี่ยนไปครับ passkey ตัวนี้จะเปลี่ยนไปเป็นของคนคนนั้นนะครับ ซึ่งจะไม่เกี่ยวกับ passkey ของคุณเลยนะครับพอเวลาคุณไปดาวน์โหลดคุณลองสังเกตดูนะครับ กดคลิกคุณสมบัติดูว่า passkey ของคุณยังเป็นของคุณไหม ถ้ารหัสตรงกันก็คือของคุณนะครับ จะไม่จะไม่ใช่ passkey ที่เป็นคนอัพเข้ามานะครับ จะไม่ใช่ passkey คนอัพเข้ามา คนอัพไฟล์เข้ามาเขาก็แค่อัพไฟล์ torrent เข้ามานะครับ ส่วนเว็บไซต์ก็จะทำการเปลี่ยน passkey เมื่อคุณดาวน์โหลดปุ๊บ เว็บไซต์เซิร์ฟเวอร์ก็จะทำการเปลี่ยน passkey ในไฟล์ torrent นั้นนะครับ เป็น passkey ของคุณที่คุณที่คุณใช้ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ ฉะนั้นคุณควรรักษา passkey ของคุณไว้นะครับ เพราะว่า passkey ของคุณมีความสำคัญมาก ถ้าเกิดใครเอาไปใช้ในทางที่ผิด บัญชีของคุณก็เดือดร้อนครับ ไม่ใช่บัญชีของคนที่ใช้ แต่เป็นบัญชีของคุณนะครับ ไม่ว่าเขาจะเอาไปใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็แล้วแต่ ถ้าหากเขาเอา passkey ของคุณไปใช้ คุณก็เดือดร้อนนะครับ อันนี้นะครับ อันตรายมากๆนะครับ ให้ดูแล passkey ของคุณไว้ให้ดีนะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันเลย นอกเรื่องไปไกลเลยนะครับ อ่า หลังจากที่ หลังจากที่เรานะครับ หลังจากที่เราแก้ลบตัว S ไปนะครับ ลบตัว S ไปนะ ลบตัว S ไปแล้วนะครับ ก็กดตกลงไปนะครับ กดตกลงไปนะครับ ทีนี้เราก็รอรอดาวน์โหลดได้เลย ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดจนเสร็จได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีปัญหาเลยนะครับ แค่นี้เราก็ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดไม่ได้ทำไมของผมขึ้นสีแดงนะครับ สีแดงเพราะว่าผมใส่พาผมใส่ passkey หลอกไว้นั่นเองนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ไขปัญหากับการดาวน์โหลด ดาวน์โหลดไฟล์ BitTorrent นะครับ หรือว่า Bit ดาวน์โหลดเป็นแบบ bit นะครับ ที่ดาวน์โหลดไม่ขึ้นนะครับ ก็สามารถเข้าไปแก้ตรงนี้ได้นะครับ เฉพาะเคสที่ดาวน์โหลดเท่านั้นนะครับ ที่ผมมาบอกนะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบนะครับ ใครที่ชอบ ใครที่ชอบผมมาอธิบายเนี่ยแนะแนะแนวทางการแก้ไขปัญหาการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Channel Easy Computer Skill กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจากคลิปวิดีโอใหม่ๆจากบะจาก Easy Computer Skill กันด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับว่าผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาอะไรอีก และถ้าใคร มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ การใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์สามารถทิ้งความคิดเห็นไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ